สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่อง การบวกนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน การบวกคือ การนำจำนวนตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป มารวมกันเพื่อหาจำนวนทั้งหมดนะคะ ตัวอย่าง เรามาทบทวนการบวกนะคะ มีดอกไม้อยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 มี 5 ดอก กลุ่มที่ 2 มี 4 ดอก เอาดอกไม้ 2 กลุ่มมารวมกัน จะได้ทั้งหมดดอกไม้ 9 ดอกค่ะ หรือ จะบอกว่ามีดอกไม้ 5 ดอก และมีดอกไม้ 4 ดอก รวมกันทั้งหมดมีดอกไม้ 9 ดอก ต่อไปนะคะเป็นการเขียนเส้นจำนวนแสดงการบวกค่ะ ตัวอย่างนะคะคือ5บวก3ลำดับแรกนะคะนักเรียนก็ลากเส้น จากเลข 0 ไปถึง 5นั่นหมายความว่าแสดงจำนวน 5 นะคะ ต่อไปบวก 3 นักเรียนก็ลากเส้น ต่อจาก 5 ไปอีก 3 จำนวน เส้นจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ 8 นะคะนักเรียน นั่นหมายความว่า5บวก 3 ได้เท่ากับ 8 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน พี่มีลูกหิน 7 ลูก ฉันมีมากกว่าพี่ 2 ลูก ฉันมีลูกหินเท่าไหร่ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจากเลข 0 ไปถึงเลข 7 เพื่อแสดงจำนวน 7 ค่ะ ต่อไป นักเรียนก็ลากจาก 7 ไปอีก 2 จำนวน เราจะไปสิ้นสุดที่ 9 นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า 7 บวก 2 เท่ากับ 9 แล้วก็จะสรุปได้อีกว่า ฉันมีลูกหินทั้งหมด 9 ลูกค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 50 และ 51 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ